สวัสดีตอนเย็นๆเด้อพี่น้องเขาแรงเขาแรงอันนี้ น้ำจิ้ม
ไก่ใต้น้ำ
น้ำจิ้มไก่ใต้น้ำนี่กำลังกินแล้วพี่น้องบ่ได้ทายวิธีไอ้เฮ็ดให้เมืองพี่น้อง ขั้นตอนไอ้ ไก่ใต้น้ำไก่บ้านไก่บ้าน ไก่บ้านไก่บ้าน ใส่ตะไคร้อ้าวผักนี่คือบ่ใส่โอ้ย
ใส่ได้ผักอ่ะ
เบิ่ง โอ้ยเฮาก็ว่าแล้วคือได้กินแต่หอมไก่กับ
ใส่ใส่เลยใส่แล้วก็คลุก
พริกแกงนี่
ใส่แล้วทับพีคลุกคลุก
ใส่ไปแล้วพี่น้อง ใบมะกรูดใบมะกรูดกับหัวกะเพรา โอ้ยเฮาก็ว่าคือบ่ได้กินใบมะกรูดเพราะของบักพะนี่
คนแต่ได้ร้อนๆอยู่
อ่าพี่น้องนี่ มาแล้วจ้า กินโลดกินโลดพูน
กินก็เป็นเข้มนะวะ
กินคือเป็นตาเข้มแต่ผู้เฮ็ดปะสัน ได้ไว้ให้ลูกวันนี้
อืม
ตอนนี้ที่มันหนึ่ง
เรื่องนี้ จากตอนงาม
โอ้พี่พี่น้องกินไปตะเข้มได้ปะสันเบิ่งเด้อบางเขาสิซิมมันก่อนพี่น้อง
เรามาชิมใช่ไหม
ซิมมึงซิมมึงกินเข้มบ่
มันมันหนาเข้มเลย
ว่ากินผู้เฮ็ดก็กินไปตะเข้มปะสัน เบิ่งเด้อ
มันเข้มแล้ว
หืม
หอม หอมอยู่หอมอยู่
หอมไปตะเข้มเลย
เข้มบ่
จางนิดนึงดูพอดีละจิ้ม
พอดี
จิ้มน้ำจิ้ม
อย่างว่าเข้มเฮ็ด
จิ้มกับน้ำจิ้มนี่พอดี เอา จานมาใส่แบ่งมาให้ลูก
เอาไปเดี๋ยวชุดให้มันเลยบ่
หืมเอา
เดี๋ยวจานให้
ตั้งหาก
บ่เผ็ดหรอไม่
อืม นี่พี่น้อง ไก่ใต้น้ำ โดนมันมันอยู่ใต้น้ำพี่น้อง <laughs> มันอยู่ใต้น้ำก็เลยเองสิเนี่ย
อืมใส่น้ำ
ไก่หนึ่งใต้น้ำพี่น้อง
มันเป็นมุดอย่างนี้น้ำเลย
หมดไปหมด หมดไปหมดหนึ่งในน้ำเด้พี่น้องก็ใต้ใต้น้ำ
แค่น้ำไว้ข้างบน
แค่เอาน้ำหม้อว่างไว้ข้างบนซื่อนะเดี๋ยวมื้อหลังก่อนพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลังก่อน คลิปนี้มันยาวเฮ็ดให้วิธีไอ้บอกวิธีเฮ็ดจัง ส่วนไก่บ้านตัวหนึ่ง ไก่บ้านหนึ่งตัว อ้าวไปไหนล่ะบ้านว่าไม่กิน ไม่ถามมันเย็นยังวะกินรถเป็นนางเนาะพี่น้อง ส่วน อันนี้เป็นลูกสาวน้องมันตับอยู่ใส่บัดนี้
น้ำตับมันสิได้กันตัวนี้เด้อ
ไปทุนหาตับมาให้เขาติ
นี่นะ นี่แม่นก็ บ่เปื่อยบ่มัน
ไปพี่น้องกินข้าวแลมกันจ้าไก่แต่น้ำ ตับไก่มันสิเปื่อยได้จังไดโอ้ย
บ่น้ำเป็นใจโลด
มันก็สิเป็นตอน บ่ต้องให้เขานับโอ้ยเนาะ
เออมันออกได้
เสือเสือ เฮ็ดแล้วก็แล้ว
ตับคือบ่เห็น
ต้องวางดีเขา
ได้ตับได้
ว่างกินก่อนเดี๋ยวไปหันละเดี๋ยวคนหาเอง คลิปนี้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อไก่แต่น้ำจ้า เมนูเมนู
กิน
อ่ะ
ครับ
แค่นี้แหละจ้า สวยกันสวยกัน โดนๆได้กินเถอะ ฝีมือเองอะนะ
เป็นเป็ดนี่เนาะเดือดหลายสองร้อยห้าสิบ โอ้
นี่เด็ดตับ <laughs> เออ
ฮ้อนดากลืม
บอ เอาหมอหอนๆมาตั้งใส่โต๊ะแบบมานั่งทับพี่น้องโอ้ย ฮ่าฮ่า อ่ะตับ
เออนั่นดิ ของคือว่าเจ้าของบ่เห็น
โอ้ยของตักแหกของเห็นอยู่ คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้ะเด้อเจอคลิปหน้าจ้า